อ้าวขออ่านวันนี้มันแต่ก็ใกล้จะเจละงานเจงาน มังสวิรัติหรือเจเจมังสวิรัติมังสวิรัติหรือเจจะใกล้จะถึงแล้ว อโศกอโศกสัมปวังโกเขาเขียนกลอนมา ชีวกสูตรสุดลึกซึ้ง สรรพสัตว์ทั้งมวล ล้วนมีจิต ใยจึงคิดจับฆ่าเป็นอาหาร หยุดก่อนมวลมนุษย์ สุด จ้างหยุดจ้างวาน หยุดก่อนมวลมนุษย์ หยุดจ้างวาน หยุดก่อนพรานผู้พร้อม ยอมกลับใจ บนผืนปฐพีมีภัตตะ คือผองพันธัญญะ แล้วไฉน จึงมองเห็นเป็นทุพพ ภิกขภัย เป็นเหตุให้ ชีวาต ต้องศาสตรา อ้างกินง่ายเลี้ยงง่าย มิอายปาก อีกความอยากนั้นยัง เป็นมังสา จึงไม่คิด จะขัด ผู้ศรัทธา จึงกล่าว สาธุไซ ในทันทีเออกินก็สาธุเนาะ ผู้ไม่เคี้ยวไม่ขบ ซากศพสัตว์ จึงถูกจัดว่าพระ เดียรถี ช่างหลอกลวงปวงชน ว่าตนดี ช่างกล่าวตูผู้มี เมตตาธรรม ช่างกล้าย้อนกล้าแย้ง แปลงพระสูตร ช่างกล้าพูด วิพาท พระศาสนำใจผู้เสพ เนื้อบุตร สุดระยำ จึงมีสำนึกชั่ว กลัวเสรี อันชีวกสูตรนั้น จำใส่ สัญญาไว้ จักได้เลิกป้ายสี สิทธาคตไซ ไม่ยินดี เอาสรี ระสัตว์ เป็นภัตตา ใช้ศัพท์มา ใส่ในกลอนธรรมดากลอนเขาไม่ค่อยมีศัพท์แสงมากเท่าไหร่หรอก แต่นี่เอาศัพท์ นะศัพท์บาลีศัพท์ภาษาธรรมะมาใส่เยอะนะแต่ก็น่าฟังนะ สำหรับผู้ที่เข้าใจอย่างอาตมาเข้าใจนี่เออเข้าท่า อ่าก็ ยากอยู่สำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจฟังแล้วก็อาจจะ รื่นหูในเชิงกลอนแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียด ละเอียดเท่าที่เขาต้องการ สมกับการ ทำกวีกวีนี่จะเอาคำที่สั้นและ เหมาะ มาใส่ใส่ใส่เข้าไป ให้มีเชิงกวีที่ไพเราะด้วยให้ได้ความมากให้คำสั้น อ่า จะได้ นะ เรียกว่าได้ พูดน้อยแต่ได้ เอา ความรู้ความเข้าใจใส่ไว้ความหมายที่ต้องการให้ให้ได้ มากๆไว้นะ สรรพสัตว์ทั้งมวลล้วนมีจิต ขอขยายความขออ่านขอแปลหน่อยก็แล้วกัน สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งนั้นนะมันก็มีจิตมีวิญญาณ ใยจึงคิดจับฆ่าเป็นอาหาร เขาก็มีจิตมีใจไปฆ่าเขามาเป็นอาหารทำไม หยุดก่อนมวลมนุษย์หยุดจ้างวาน ก็เลยเปรยไปว่าหยุดเธอหยุดก่อนหยุดก่อน เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดนะ พวกมนุษย์เนี่ย ทั้งกินทั้งฆ่าทั้งจ้างทั้งวาน ทั้งทำเองอะไรต่ออะไร หยุดก่อนพรานผู้พร้อม ยอมกลับใจ ก็เปรยๆว่าเอาละเอาผู้ที่เขาพร้อมยอมจะกลับใจนะหยุดก่อนพรานเอ้ยหยุดฆ่าซะแต่ไอ้คนที่เขาไม่พร้อมจะกลับใจเนี่ย พรานนั่นก็ไม่ต้องไปพูดเขาหรอก เขาก็ ไปพูดยังไงเขาก็บอก จะบ้าเหรอฆ่าสัตว์มันก็ธรรมดาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ บนผืนปฐพีมีภัตตะ พอสัมภาสละไม้หันอากาศต่อเต่าต่อเต่าแปลว่าอาหาร นะบนพื้นดินมีอาหาร คือผองพันธัญญะ แล้วไฉน ทอตรงแม่นอากาศยอยิงยอยิงสละธัญญะ พืชพันธุ์ธัญญาหารธัญญาหารธัญญะ จึงมองเห็นเป็นทุพ พิกภัย นะ ก็ใน ทั้งนั้นแหละ นะในภัตตภีเนี่ยมีพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วทำไมจึงมองเห็นว่า มันเป็นยุค เป็นทุพพิกภัย เป็นทุกข์เป็นยุคที่ไม่มี พืชพันธุ์ธัญญาหารจะกินแล้วไม่มีอาหารจะกินแล้ว ทำไมก็อาหารมีกินออกดื่นเยอะ ถมถมไป อ่า อ้างเหตุก็เป็นทุพพิกภัยไม่มีอาหารจะกินใช่ มันมีมากกว่าสัตว์ด้วย นะเป็นเหตุให้ชีวาตต้องศาสตราก็เลยเป็นเหตุให้ ชีวิตสัตว์ ต้องถูกอาวุธคน หรือไม่อาวุธ จับมา กัดดื้อๆเลยกินดื้อๆเขาจับ ปลาหมึก ใส่ก็ไปเคี้ยวเห็นไหมออกโทรทัศน์ ปลาหมึกจับมาสดๆ อ้างกินง่ายเลี้ยงง่ายไม่อายปาก อีกความอยากนั้นยัง เป็นมังสา บอกว่าอยู่ง่ายกินง่ายไม่อายปากแล้วยังแถม นะ ไอ้ที่อยากกินน่ะคือเนื้อสัตว์ด้วย จึงไม่คิดจะขัดผู้ศรัทธา จึงกล่าวสาธุไซในทันทีบอกเออเอาดีดีดีสาธุ อ่าเอาเถอะก็ต้องเออออกเข้าไป ไปขัดเข้าไปที่เขาเตะเอา ผู้ไม่เคี้ยวไม่ขบ ซากศพสัตว์ ผู้ไหนไม่เอาแล้ว ไม่เคี้ยวไม่ขบแล้วซากศพ กินก็ซากศพทั้งนั้นนะ พวกนี้กินศพ กินศพสัตว์ จึงถูกจัดว่าพระ เดียรถี จึงถูกจัดว่า เป็นพระก็พระกินเนื้อสัตว์ทั้งนั้นเลยนี่เป็นเดียรถีทั้งนั้นเลย พระนะมีสมณะ Asoke นี่แหละไม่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 กินเนื้อสัตว์ พระนอกนั้นนะ วังงำงำงำทั้งนั้นนะ ช่างหลอกลวงปวงชน ว่าตนดี ช่างกล่าวตูผู้มีเมตตาธรรม เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะแต่ก่อนนี่ตูจังเลยปันมัวเป็นควายกินหญ้ากินผักกินหญ้าอะไรแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะ ช่างกล้าย้อนกล้าแย้งแปลงพระสูตร จริงเป็นสูตรมียืนยันจริงแม้แต่ในของ เถรวาทของ พระมหากัสสปะนี่ก็เถอะ ช่างกล้าพูดวิพาท พระศาสตร์หนำ อันนี้เขาเอาคำว่าหนำแล้วก็ขีด ใจผู้เสพ มาต่อคำ วรรคต่อมา หนำใจผู้เสพเนื้อบุตรสุด ระยำ คำหนักหน่อย นะ มันเท่ากับกินเนื้อบุตรกินเนื้อ สัตว์เนี่ย นะเท่ากับกินเนื้อบุตร อันนี้เข้าใจยากพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสในอาหารสูตร ใน ปุตตะปังสะ มังสะสูตรปุตตะก็คือบุตร ปุตตะมังสะเนื้อบุตร ปุตตะมังสะสูตรนะสุดท้ายกินเนื้อลูกตัวเองได้ ผู้เสพ ใจผู้เสพเนื้อบุตรสุดระยำ จึงมิสำนึกชั่วกลัวเวรี นะก็ไม่สำนึกไม่กลัวเวรกลัวกรรมอะไร อันชีวกสูตรนั้นจำใส่ สัญญาไว้จักได้เลิกป้ายสี เพราะงั้นก็ พยายามเอาใส่สัญญาสัญญานี้จะเป็นความจำข้ามชาติไป เป็นความจำข้ามชาติเป็นสัญญาเป็นการกำหนดรู้เป็นความจำ ไปแต่ละชาติก็เป็นความจำไปด้วย นะ จะเมื่อจำได้เราก็จะต้องไม่เทไปป้ายสีไปทำเลอะเทอะอะไรแต่ไปโทษอะไรได้ผิด สิทธถาคตไซ ไม่ยินดี เอาสรีระสัตว์เป็นภัตตา ก็ดีใช้คำศัพท์ต่างๆมาใช้เป็นภาษากวีรื่นหูดี สำหรับผู้ที่ฟังขึ้นนะผู้ที่ฟังแล้วมันไม่รู้เรื่องในศัพท์ก็คงจะ ไม่รื่นหูเท่าอาตมาว่าเออเข้าใจศัพท์ทุกตัว ก็ดูดี